วันนี้นะคะ เราก็จะมาสอน ทำคลิปนี้เลย นะคลิปนี้เลย
กูเจ้าชาย และฉันเป็นตัวร้ายคงไม่มีวันได้ครอบครอง ฉันทำตัวเองให้เป็นตัวร้ายเพราะฉันเกิดมาเพื่อฆ่าเจ้าชายและฉันต้องตายในตอนสุดท้าย
คลิปนี้นะคะให้เธอเกลียดนะคะ อย่างแรกนะคะทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะคะ ก็กดไปที่ Roblox ก่อนเลยค่ะ จะสิบบูท อาจจะรอนานหน่อยนะ มาแล้ว กดไปที่คำ search หาค่ะ และกด และพิมพ์คำว่า คำว่า red เดี๋ยว กดผิดอีก นี่ นี่นะคะทุกคนเริ่มเป็นเริ่มมานะคะทุกคนก็จะเจออันนี้ ถ้าเป็นแมปปลอมก็ขอโทษด้วยนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ แต่ถ้าของใครเป็นแมปจริงนะคะ ก็โอเคเลยค่ะ รอก่อนนะคะ โอเคก็ใกล้มาแล้ว อ่ะ ถ้าของใครเป็นแนวตั้ง เปิดหมุนอดิโมดค่ะ แล้วก็ค่อยหมุน นี่มันก็จะได้แล้ว นี่นะคะ พอ เข้ามาหน้านี้นะคะ ให้ทุกคน พิมพ์ชื่อจริงนะคะ ลงใน player สอง player หนึ่งนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ใช้ชื่อต้องใช้ชื่อจริงอย่างเดียวนะคะ สมมติว่าเราใช้ อืมชื่อตัวเองนะ ตรงนี้ นี่ มันก็จะมีตัวละคร นี่นะคะ ตัวละคร แต่เราต้อง ถ้านี้เผลอไปกด หยุด stop คลิป อ่ะ ทุกคนต้องกดส่งก่อนนะคะ กดส่งก่อนนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาพิมพ์อีกชื่อหนึ่งนะคะ ที่แบบเรารักมากๆ แต่ว่า มันแบบยังไงอ่ะ ใช้ชื่อแล้วมันก็แบบ เออ แหละ ชื่อนี้ที่ทุกคนรู้จักกับเราใช่ไหมคะ ไม่ได้เล่นนานแล้วนี่อะค่ะ อ่ะ และให้ทุกคน และให้ทุกคน กดไปที่เล่นแอนิเมชันไม่ก็เล่นตรงนี้ค่ะ สีเขียว ไม่ก็อันนี้ นี่มาแล้ว มันก็จะเล่นนิดๆหน่อยๆนะคะ นิดเดียว แต่ว่าที่ทุกคนเห็นในคลิปให้เธอเกลียดอะค่ะ คือทุกคนนะคะจะต้องไป ทุกคนจะต้องอัดคลิปแล้วก็เอาไปลงในแอป CapCut ก่อนนะคะ ในแอป CapCut นะคะ ให้ทุกคนพิมพ์คำว่า ให้เธอเกลียดนั่นแหละค่ะ แล้วก็เอาไปใช้ มันก็จะมีหลายแบบให้ใช้เลยนะคะ ให้ทุกคนกดไปที่อันที่แบบมันเหมือนกับเรานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปที่แอป CapCut ก่อนนะคะ ไม่ต้องก็ได้นะคะ แต่ว่าเราจะ เอออ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆไปแล้วนะ สอนแล้วนะทุกคน อยากให้สอนอะไรอีกก็ พิมพ์มาได้เลย พิมพ์มาได้เลย ฮะ เมียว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 ของแท้ เอ้ย stop คลิปดีฮะ